นี่เป็นเข็มขัดทองครับ โอ้ครับ อยู่ด้านบนนะฮะสมบัติมากมายนะครับอลังการมากนะฮะ คนเยอะจริงๆฮะวันนี้สุดยอดเลยนะครับ คนมาทำบุญกันวันนี้ครับวันออกพรรษานะฮะ นี่ครับ ให้ชมบรรยากาศครับโอ้โห ทางนี้เป็นทางตันนะโอเคครับผมเดี๋ยวเดินกลับอีกทางนะฮะ โอ้โห สวัสดีทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่วัดมณีวงศ์นะครับนี่ บรรยากาศที่วัดตอนนี้นะฮะครับนี่ครับ วัดนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่สวยงามมากนะฮะเดี๋ยวพาทุกคนมาเดินชมกันครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะครับ อันนี้เป็นอุทยานปฏิบัติธรรมครับผม เดินเข้าไปชมด้านในกันนะ นี่ครับทางเข้าชมวังพญานาคทองฮะ นี่ครับบรรยากาศด้านในนะฮะ บรรยากาศด้านในประมาณนี้แล้วทุกคนนี่ อันนี้ก็เป็นนี่ครับภายในนะฮะวังพญานาคนะฮะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ไว้ปิดทองนะโอ้โหสวยงามครับ เราเดินเข้าไปเรื่อยๆฮะทุกคน อันนี้เป็นดอกไม้ไหว้บูชานะครับ นี่เป็นภายในวัดนะฮะทุกคน โอ้โหบรรยากาศข้างในครับนี่ฮะ สวยงามนะสวยงามมากเลย เป็นชุดบูชานะครับชุดละ100 บาทนะทุกคน ชุดพานน้ำหมากพลูนะครับนี่ ภายในครับ ภายในอลังการมากเลยนะคนสวยงามมากฮะ วันนี้พามาชมกันนะครับผมนี่ที่วัดมณีวงศ์ครับเพิ่งจะมาครั้งแรกครับผมเพิ่งจะมาวันนี้วันแรกเลย นะฮะ มีโอกาสได้พาทุกคนมาเที่ยวชมกันนะครับ ดูความสวยงามของวัดนี้นะฮะโอ้โหพญานาค นับร้อยนับพันตัวนะครับผมนี่ฮะ ดู นักท่องเที่ยวครับหลั่งไหลเข้ามาครับผม มากราบไหว้บูชานะครับผมมาทำบุญกันที่วัดนี้ฮะมีวังพญานาค อันนี้มีพระพุทธรูปอยู่ตรงกลางครับแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นพญานาคครับ โอ้บรรยากาศตรงนี้ครับสวยงามนะครับผม อันนี้สวยงามมากเลยนะทุกคนโอ้ ด้านในจะมืดๆนิดนึงนะเราก็พยายามเดินถ่ายให้ทุกคนได้ชมครับ ความสวยงาม โอ้ครับ จุดนี้สวยงามอลังการนะทุกคนนะโอ้ นี่ฮะดูด้านบนครับประดับไฟนะครับผมตกแต่งโอ้ นี่ฮะ จุดนี้โหสวยงามนะครับ พระพุทธรูปทองคำนะฮะโอ้สวยงามครับผม นี่ฮะบรรยากาศข้างในประมาณนี้นะคนจะมืดหน่อยนะ จะพยายามถ่ายให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ข้างในนี้เป็นวังพญานาคนะทุกคนนี่ แสงไฟจะสลัวสลัวหน่อยนะครับ สวยงามมากทุกคนเห็นไหมฮะนี่โหเหมือนเราอยู่ในวังพญานาคจริงๆเลยนะ ในนี้ นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆครับในนี้ นี่เป็นพญานาคพ่นน้ำนะครับพ่นน้ำลงสระ นี่ฮะโอ้ครับดูความสวยงาม ดูนะฮะสวยงามมากทุกคนโอ้เป็นไงครับบรรยากาศ พาทุกคนมาเที่ยวชมกันนะครับวันนี้ โอ้ บรรยากาศสวยงามจริงๆนะครับ นี่ฮะนี่ก็เป็นผู้คนที่หลั่งไหลมาทำบุญครับ ศรัทธาในพระพุทธศาสนานะฮะก็มาทำบุญกันที่นี่ครับโอ้ ปู่อื้อลือย่าแก้วกัลยาครับอันนี้เป็น รูปปั้นนะฮะ อันนี้ก็เป็นพญานาค บรรยากาศข้างในประมาณนี้นะทุกคนโอ้โหสวยงามสวยงามที่สุดเลยฮะนี่โอ้โห เปิดไฟสลับสีนะครับสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินนะฮะนี่ เข้ามาข้างในแล้วผมก็เริ่มหลงนะครับว่าจะไปทางไหนต่อนะงงมากเลย เดี๋ยวเดินตามเขาไปดีกว่านะครับ นี่เป็นพญานาคนะครับโอ้โห คือนับไม่ถ้วนนะว่าข้างในมีพญานาคทั้งหมดกี่ตนนะฮะ เยอะมากเลยนะครับผม บรรยากาศประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินแอบนิดนึงครับพอดีมีนักท่องเที่ยวก็จะถ่ายภาพนะฮะนี่ ดูพญานาคนี่ครับโอ้โหประดับไฟสีแดงฮะสวยฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในครับนี่ภายในวังพญานาคนะทุกคนนี่ สวยงามมากๆเลยนะครับผมไปครับเดี๋ยวเดินชมกันไปเรื่อยๆบรรยากาศก็ประมาณนี้นะทุกคนนะนี่ดูไฟครับไฟประดับข้างบน โอ้สวยงามครับสวยงามทุกคน อันนี้เป็นบทบูชานะฮะนี่บทบูชา นี่เป็นเข็มขัดทองครับ โอ้ครับ อยู่ด้านบนนะฮะสมบัติมากมายนะครับอลังการมากนะฮะ
สาธุสาธุสาธุขอ
คนเยอะจริงๆฮะวันนี้สุดยอดเลยนะครับ คนมาทำบุญกันวันนี้ครับวันออกพรรษานะฮะ นี่ครับ ให้ชมบรรยากาศครับโอ้โห ทางนี้เป็นทางตันนะโอเคครับผมเดี๋ยวเดินกลับอีกทางนะฮะ โอ้ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดนะครับผมเดี๋ยวเดินวนไปอีกฝั่งนะฮะน่าจะเป็นทางเดินวนนะครับ อันนี้ก็เป็นนี่ครับผมบ่อน้ำมนต์นะครับผมนี่ บ่อน้ำมนต์พญานาคพ่นน้ำนะครับนี่ครับ โอ้ฝั่งนี้ครับสวยงามอลังการนะทุกคนนะโหบรรยากาศ เดินวนตามทางไปครับ จุดนี้อลังการอีกจุดหนึ่งแล้วนะฮะโหเป็นจุดที่สวยงามมากครับจุดนี้ นี่ครับผมนี่ข้างหน้าเราก็จะเป็นพระพุทธรูปทองคำเลยนะโหองค์ใหญ่มากครับ เป็น สวยงามนะทุกคนนะโอ้พระประธานสวยงามมากครับเป็นสีทองเลยนะครับ
เชิญท่านร่วมทำบุญสร้างอุโบสถหลังใหม่ได้นะครับ ท่านใดร่วมทำบุญ100 บาท ท่านจะได้รับพระมหาจักรพรรดิชัยวาดา
นี่ครับผมนี่โอ้สวยงามครับ สวยงามมากเลยนะทุกคนนะโอ้โหเป็นบรรยากาศนะ นี่เป็นจุดนี่ครับเป็นอีกจุดนะครับพญานาคหันหน้าเข้าหากันนะ นี่เป็นชุดกำไรทองครับผมเข็มขัดทองนะชุด499นะ โอ้ ทรัพย์สมบัติอลังการเลยนะครับ เหลืองทอง สีทองเหลืองอร่ามเลยนะฮะสวยงามนะทุกคนนะนี่ครับข้างใน บรรยากาศนะครับข้างในวังพญานาคบรรยากาศประมาณนี้นะทุกคนโหเป็นไงครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวเยอะมากครับเดินทางกันมาท่องเที่ยวกันที่วัดนี้ฮะ สวยงามอลังการเลยนะฮะทุกคนนะโอ้โหเนี่ย โอ้โหทรัพย์สมบัติเป็นทองทั้งนั้นเลยครับ นี่ฮะนี่คือ ความสวยงามครับผมนี่โอ้โห เหมือนเราอยู่ในสวรรค์นะฮะ นี่ครับนี่เป็นทรัพย์สมบัติพญานาคครับในวังพญานาคของวัด มณีวงศ์นะครับที่จังหวัดนครนายกนะฮะ นี่ฮะดูความอลังการนะครับโอ้โหครับ ความอลังการของวัดนี้นะในวังพญานาคที่เรามาเดินชมกันนะ นี่ครับโอ้โหเนี่ย ทองคำแท่งครับผมนี่โอ้โห นี่ฮะ ยอดนะครับ ความสวยงามของด้านในนี่นะ พาทุกคนได้เดินชมไปพร้อมๆกันนะพร้อมกันกับผมนะนี่ฮะโอ้บรรยากาศครับผมสาธุครับสาธุอ๋อสาธุมากครับ พา FC เดินชมไปด้วยกันนะฮะนี่ สวยงามมากครับทุกคนสวยงาม ทรัพย์สมบัตินี่ครับอลังการมากฮะ นี่ครับผมโอ้โห ด้านบนนะครับสีทองครับผม คนเยอะมากครับในนี้ นี่ครับฝั่งนี้ก็จะมีพระพุทธรูปนะ เป็นอะไรที่อลังการมากเลยครับในวังพญานาคที่นี่นะฮะโอ้โห ครับ สวยงามจริงนะครับผมนี่เราอยู่ด้านหลังพระประธานสีทององค์ใหญ่ฮะนี่คือแผ่นหลังขององค์พระประธานนะฮะนี่ครับ สีทอง ผ่องอำไพเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทรัพย์สมบัตินะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะทุกคนนี่ฝั่งนู้นยังมีอีกนะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันเรื่อยๆครับเดินชมกันไปครับ อันนี้ก็จะพาเดินไปตามจุดนะครับก็จะมีทางกั้นแล้วก็มีลูกศรชี้ไปนะฮะ ว่าจะต้องไปทางไหนต่อนะครับ มาถึงตรงนี้ครับ ฝั่งนั้นยังไม่ได้เปิดนะยังไม่ได้เปิดให้เข้าชมเดี๋ยวเราเดินตามลูกศรทางออกไปนะฮะนี่ เดินมาจนถึงฝั่งทางออกแล้วนะนี่ ข้างในยังอลังการ ทุกจุดนะครับ คนสร้างนี่เก่งมากนะครับผมเป็น สิ่งก่อสร้างที่สวยงามนะฮะ น่าจะต้องใช้เวลาในการก่อสร้างเป็นเวลานานพอสมควรเลยนะครับ นี่ฮะ เดินมาถึงทางออกแล้วนะครับนี่ถึงทางออกแล้ว นี่คือจุดทางออกนะครับทุกคนนี่ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะทางออก เดี๋ยวเราไปชมกันที่จุดอื่นนะครับว่าวัดนี้มี จุดไหนที่สวยงามอีกนะครับ นี่ ตอนนี้เราเดินออกจากวังพญานาคมาแล้วนะนี่ก็จะฝั่งตรงข้ามเราจะเป็นจุดทางเข้านะครับ นี่ก็จะเป็นฝั่งที่เป็นทางออกนะ ซุ้มประตูทางนี้นะครับ บรรยากาศด้านในก็ประมาณนี้นะครับทุกคน นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นวัตถุมงคลสำหรับเช่าบูชานะ นี่ครับพญานาคอันนี้คู่ละ 3,000 บาทนะทุกคนนี่ก็มีเหรียญนะครับ นี่ก็เป็นวัตถุมงคลนะอันนี้ ชิ้นละ200 300นะฮะ นี่ครับทางออกที่เป็นซุ้ม นะฮะลักษณะเป็นซุ้มวงกลมครับซุ้มพญานาคครับ นี่บรรยากาศประมาณนี้เลยนะทุกคนทางออก วันนี้มาเป็นวันอาทิตย์พอดีนะครับนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะ ใช้ได้เลยครับผม นี่ครับดูฝั่งนู้นครับนักท่องเที่ยวกำลังเข้าชม วังพญานาคนะฮะนี่ อันนี้ก็จะเป็นจุดทางออกนะครับผมเดินออกแล้วนี่โอ้ นี่คือความสวยงามของนี่ครับ รูปปั้นเป็นเทวดานะฮะ นี่คือ ภายในนะครับนี่ เดี๋ยวให้ชมอีกรอบนะนี่ครับ ย้อนไปจากประตูทางออกนะครับนี่ครับบรรยากาศความสวยงามครับนี่ เหมือนเราอยู่ในถ้ำนะครับ ถ้ำใต้บาดาลครับนี่ สวยงามมากเลยนะครับทุกคน ตอนนี้เราเดินออกมาจาก จุดที่เรียกว่าวังพญานาคนะฮะเดินออกมาทางด้านนอกแล้วครับผมก็จะมีเนี่ย มีซุ้มกาแฟสดขายนะครับเดี๋ยวเราเดินชมบรรยากาศภายในวัดนี้กันอีกทีนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะฮะ นี่ฮะด้านหน้าผมนู่นฮะที่เห็นอยู่ไกลๆก็เป็นข้างในก็จะเป็นวังพญานาคนะทุกคน ตอนนี้ผมก็ออกมาอยู่ด้านนอกแล้วนะฮะนี่อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านนอกของวัดนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเดินชมกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมว่ามีอะไรบ้างที่นี่ ตรงนี้น่าจะเป็นด้านทางออกนะครับ นี่ครับบรรยากาศด้านนอกก็จะประมาณนี้นะ นี่ครับก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับและนี่ก็เป็นโบสถ์นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในโบสถ์กันดีกว่าครับทุกคนนะ นี่เราไปชมบรรยากาศในโบสถ์กันนะฮะ วันนี้มีโอกาสพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาเที่ยว ที่วัดมณีวงศ์นะครับผมอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะฮะ อันนี้เป็นโบสถ์นะครับดูความสวยงามด้านในครับเดี๋ยวผมพาเดินชมสักนิดนะฮะแต่จะงดใช้เสียงนะครับผม นี่ครับบริเวณด้านในโบสถ์นะครับนี่ นี่ฮะจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามา ไหว้พระขอพรกันที่โบสถ์นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันตรงจุดอื่นนะครับ ไปรับชมที่จุดอื่นว่ามีอะไรบ้างนะนี่ในที่เห็นนี่ก็เป็น นี่ครับ รูปปั้น พระพุทธเจ้านะครับ นี่ครับด้านบนก็มีนะนี่ เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลยนะครับ โบสถ์นี้ก็จะเป็นโบสถ์นี่ฮะโอ้ครับลวดลายจะเป็นสีทองนะ นี่ฮะ สียังใหม่อยู่เลยครับเหมือนจะเพิ่งบูรณะนะฮะ นี่ครับซุ้มประตูหน้าวัดนะครับยังเป็นสีทองครับ รั้วกำแพงวัดก็เป็นสีทองนะ จุดนี้ครับผมพระพุทธรัต มณีศรีหทัยเลศวรนะครับนี่ เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลยนะครับ นี่ฮะอยู่ข้างใต้นี่ครับด้านใต้ก็จะเป็นนี่ครับ คล้ายๆกับวัดจีนนะฮะนี่ ลักษณะประมาณนี้นี่ บรรยากาศข้างนอกเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวผมพาเดินชมรอบๆครับ นี่ก็จะเป็นนี่ครับต้นเสาพันด้วยมังกรนะนี่ สวยงามนะทุกคน วันนี้ได้มีโอกาสพาทุกคนมาเดินเที่ยวครับแล้วก็เดี๋ยวดูนะครับว่ามีอะไรขายเนี่ยตรงนี้ ผมเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันครับเดี๋ยวเราเดินชมบรรยากาศไปเหมือนกันเลยนะ จุดนี้จะเป็นจุดขายของนี่มีของขายครับ วัดนี้ก็อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับผมเห็นใน ช่อง YouTube เห็นในเพจที่เขาถ่ายรูปมาสวยดีนะครับก็เลยมีโอกาสมาเที่ยวนะ ลองมาชมมาเห็นกับตานะครับบรรยากาศก็สวยจริงนะครับ เดี๋ยวผมลองเดินดูนะว่าตรงไหนมีตรงไหนที่น่าสนใจอีกนะครับวันนี้ นอกจากตรงวังพญานาคแล้วยังมีตรงไหนอีก ตรงนี้ก็จะเป็น โซนตลาดที่ขายของในวัดนะครับ วัดนี้น่าจะจุดเด่นน่าจะอยู่ที่ พญานาคนะครับ นี่ครับจุดนี้จะเป็นจุดทางเข้านะทางเข้า ชมวังพญานาคด้านในครับด้านหน้าความสวยงามก็ประมาณนี้ครับอลังการอย่างนี้เลยฮะ ครับตรงนี้ก็จะเป็น นี่ฮะจุดไหว้พระในโบสถ์ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวก็มาได้นะครับ อยู่ใกล้ๆตัว จังหวัดนครนายกเลยนะฮะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นน้ำตกนะครับ นี่น้ำตกที่อยู่หน้าวังพญานาคฮะ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอากาศเย็นๆนิดนึงครับครับร่มรื่นนะตรงนี้ บรรยากาศภายในวัด นี่ฮะบรรยากาศภายในวัดนะ เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันบ้างครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่ฮะโอ้โห อันนี้ก็จะจำลองว่าอยู่ นี่ฮะในนรกนะครับ ที่ว่ามีมือยื่นขึ้นมาครับนี่ครับ ครับบรรยากาศวัดมณีวงศ์ก็ประมาณนั้นนะที่เราถ่ายให้ทุกคนได้ชมนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนนะฮะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ